ຄ່ະ.
ຄຸ້ມບໍ່? ຄຸ້ມບໍ່?
ເມື່ອຍ
ເອົາ ຈາກໃຈ ຈາກໃຈ. ຮູ້ສຶກວ່າວ່າຫັ້ນນີ້ ລີ້ໄປຫຼັບແມ່ນບໍ່ຈັ່ງ? ເປັນຈັ່ງໃດ?
ໝາກບົວນີ້ກິນໄດ້
ຫຍັງເກາະ?
ບົວ.
ໝາກບົວນີ້ນະ ບໍ່ໄດ້ເດ້ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ເດ້ ເພາະວ່າເພິ່ນປູກໄວ້ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໃຫ້ກິນເດ້ <laughs> ເພາະວ່າ ແມ່ນ
ເອີ ໝາກມັນເດ້
ກິນບໍ່ໄດ້ເດ້.
ໃຈ
ດີໃຈບໍ່? ອໍ ເດ້ ຊິໄດ້ມາເຫັນບັນຍາກາດຊີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ແມ່ນເລື່ອງງ່າຍເດ້. ໂອ້ຍ ນີ້ນະທຸກຄົນ ວ້າວ ນີ້ ປະທັບໃຈເລີຍເນາະ ມາຄັ້ງນີ້ເນາະ.
ຍາມມື້ແລງແຮ່ງຄັກເນາະ.
ເອີ ຄັກແລ້ວ ງາມບໍ່ເວົ້າເດ້. ເຈົ້າເບິ່ງ
ອັນນີ້ມັນສຸດຮອດໃສ?
ໂອ້ ໂອ້ ແລ້ວສວນທີ່ອ້າຍບອກພຸ້ນເດ້.
ສະພານນີ້ໄດ໋.
ແມ່ນ. ວ້າວ ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກະພານ້ອງໆມາສວນເບັນກິຕິ. ອັນນີ້ມັນມາຫຍັງ? <laughs> ຢ້ານບໍ່? <laughs> ບໍ່ຢ້ານຕິ? ບໍ່ໄດ້ຢ້ານເພິ່ນຕິ?
ບໍ່ຢ້ານດອກ.
ໝາຍເຖິງວ່າຢ້ານເນາະ.
ຕຽມພ້ອມແລ້ວ.
ຕຽມພ້ອມແລ້ວແມ່ນບໍ່? ຮະ? ເພິ່ນບໍ່ແມ່ນແນວນີ້ເດ້.
ດຽວໆ ເບິ່ງເດ້ ປາດ ແຂນແມ ແມງງອງແງງກັດບໍ່ ຫຼືຈັ່ງ ແມງງອງແງງກັດບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ?
ສິລະປະ ສິລະປະ.
ສິລະປະຫຼືສິລະປະ?
ຄວາມຊອບສ່ວນໂຕເດ້.
ນ້ອງຫຼ້າ ຫຼົບເພິ່ນແດ່.
ຕອນກາງຄືນນີ້ເຂົາຊິເປີດໄຟເບິດເລີຍເດ້ສະພານນີ້.
ອັນນີ້ໄດ້ອ້າຍ. ອໍ
ພຽງແຕ່ວ່າເຮົາມາ ຄັນມາຄ່ຳໆກໍຊິເປີດໄຟງາມ.
ອໍ ນີ້ຄັບ ສາວລາວ.
ນີ້ຊື່ຫຍັງນີ້?
ສະບາຍດີ.
ຊື່ຫຍັງລະ? ຈິນຕະລາ.
ກິນຊື່
ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດຕອນນີ້?
ເຢັນສະບາຍ.
ເຢັນບໍ່? ດົນໆມາເທື່ອເນາະ.
ງາມອີ່ຫຼີ.
ເຫັນບັນຍາກາດແບບນີ້ເປັນຈັ່ງໃດ ຄວາມຮູ້ສຶກ? ຄັກເນາະ. ງາມ ເພາະວ່າບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ມາເບິ່ງບັນຍາກາດແບບນີ້ ຫາເບິ່ງຍາກເດ້ເນາະ.
ຄົນຫຼາຍ.
ເອີ
ແຕ່ຝຣັ່ງ.
ບໍ່ວ່າແຕ່ຝຣັ່ງເດ້.
ຝຣັ່ງຫຼາຍ.
ມີເບິດເດ້ ບໍ່ວ່າແຕ່ຝຣັ່ງ.
ເຈົ້າຊື່ຫຍັງນີ້? ແຂນລາຍ
ດາວເຮືອງ.
ໂອ້ ດາວເຮືອງ.
ເຮືອງຫຼືດາວເຮືອງ?
ຈັ່ງໃດກໍໄດ້.
พากันเฮ็ดงานได้จักปีแล้ว
รวมแล้วกะ 7 ปีแล้ว
มาน้องหล้า เป็นจั่งใด
โอ้ย
ความรู้สึก ฮะ
อันนั้นเย็นแฮงเลยนี่
เย็นบ่ มาครั้งแรกนะเนาะ
แม่น ครั้งแรก บ่เคยมาจักเทื่อ
เคยเฮ็ดแต่เวียกแต่งานเนาะ
แม่น
บ่เคยได้มาแบบเบิ่งบรรยากาศแม่นจักเทื่อ แต่มื้อนี้มารู้สึกจั่งใดน้อง ประทับใจบ่
ประทับใจ
ประทับใจหลายเนาะ
แม่น
เพราะว่าบรรยากาศรู้สึกแบบบ่เคยเห็นเลยเนาะ อันนี้เป็นสะพานสำหรับคนย่างเลยน้องหล้า
บรรยากาศดีแฮงเนาะ
เออ ฟังทางฝั่งไทยเขาเจ้าว่านี่ เขาเจ้าลงทุนเฮ็ดสะพานเพื่อให้คนเดินเด้ ถึงขนาดนั้นเด้ มาน้องจีนมา
ทางเดินงาม
มา มางามบ่ งามบ่ เป็นจั่งใดครั้งนี้มา ฮะ
คัก คุ้มค่า
คุ้มบ่ คุ้มบ่
คุ้ม เมื่อย
เอาจากใจ จากใจ รู้สึกว่าว่าคันนี่ ลี้ไปรับเป็นบ่จัง เป็นจั่งใด อาการเป็นจั่งใด คือจะว่า คือจะไปลี้ไปรับ
<laughs> เจ้าเห็นบ่ มันเมื่อย เมื่อยแล้วก็พอบรรยากาศเย็นๆ แล้วก็เผลอนอนหลับ ตาบัว
บรรยากาศดีปานนั้นบ่
ดี นอนหลับเลยติ ลุกมาแบบแดดเซาแล้ว
บ่ นี่นะครับ กำลังติว เจ้าเบิ่งเนี่ย
อ๋อ วิวงาม
เจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่ง
เป็นแต่จะอายเขา
ถ่ายบ่ ถ่ายรูปบ่ น้องหล้า ถ่ายรูปบ่
ถ่ายรูปไหม
ฮะ บ่เอา
บ่ บักบัวกินหมากได้บ่
ฮะ
บักบัวนี่กินได้
เรียกก็
บักบัว
บักบัวนี่นะ บ่ได้เด้น้อง บ่ได้เด้
เอาสิบ่
เพราะว่าเพิ่นปลูกไว้ เพิ่นบ่ได้ให้กินเด้ <laughs> เพราะว่า แม่น
เออ หมากมันเลย
กินบ่ได้เด้ ถามว่ากินได้ มันกินได้ แต่ว่าเฮาลงไปปิดบ่ได้เด้
ได้ก็แปลงเป็นกระรอก
แปลงเป็นกระรอก เออ เพื่อสิได้ลงไปเนาะ มา มา ถ่ายรูป
เย็น ไทยเนี่ยมีบ่
บ่มีจักคนเลย
คน
เมืองใดน้องหล้า
เมืองหยัง
ไซภูทอง
ก่อน เมืองเดียวกัน
ไซภูทอง
จีนนะ เอาเลย นี่ นี่ นี่นะ ทุกคนนะ โอ้
ข้างล่างนะงามแฮง
ว้าว สุดยอด
เคยเห็นบ่
งมหอยได้เลยเนี่ย
นี่มาครั้งแรกมันบ่ บ่ได้ว่างมหอยอยู่นี่
ตะกี้ ตะกี้แบบนี้งมหอย
มีปลาพร้อมได้เลย ปลามีตัวใหญ่ ปลานิ่น ปลา นี่บรรยากาศค่ำๆ เนาะ
ปลา
หน่อยเปิดไฟ เปิดละ
คักๆ
พากันลงงมหอยแล้ว
นี่นะครับทุกคน มานี่
บ่มีควายแล้วบ่มีปิง
มา
บ่มีปิงดอก
เออมันก็แปลกเลย
เขาขุดเอา
เออ
คลองกว้างนี่เขาขุดเอาเขาสร้างเนาะ
เออมันก็แปลกดีนะ
สวนสาธารณะ
หายากบรรยากาศ
หาบ่ยากแล้วคันบ่มานี่
<laughs>
ประมาณนี้ยากเนาะ
ไม่นะ
มันไฟ
บรรยากาศนะ ว้าวทุกคนเลย
เย็นคักเลย
คักบ่คักบ่ คักบ่น้องล่ะ เช บ่เคยมาจากเทื่อเนาะเปิดครั้งแรกเป็นไงครั้งแรก
โอ้ยดีใจ
ดีใจบ่ เลย สิได้มาเห็นบรรยากาศสิเนาะ
แม่
บ่แม่นเรื่องง่ายเด้
นี่มีจริงไม่ใช่ว่า
จะต้นมาเถื่อ
โอ้ย นี่นะทุกคน
ไม่เชื่อ
ว้าว นี่ ประทับใจเลยเนาะมาครั้งนี้เนาะ
ยามมื้อแลงแห้งคักเนาะ
เออคักแล้วงามบ่เว้าเด้ เจ้าเบิ่ง
อันนี้มันสุดฮอดไส
โอ้โอ้แล้วสวนที่อ้ายบอกผู้เด้
สะพานนี่ได้
แม่น
ป๊าด
เจ้าเบิ่งติล่ะบรรยากาศ เบิ่งนี่นักท่องเที่ยวก็จะมาหลายหลายนี่ชาวต่างชาติเด้เนาะ
แม่ มีแต่นักท่องเที่ยว
แม่นเพราะว่ามัน สวยงามบรรยากาศหลักล้าน มันเป็นบรรยากาศอยู่ในเมืองกรุงที่แบบ เอาธรรมชาติมารวมอยู่ด้วยกันในนี่เด้ เพื่อให้นักท่องเที่ยวนี่ได้มาเบิ่งมาอย่างนี้กัน งาม สุดยอดเลยความงาม นี่นะทุกคนมื้อนี้ก็พา
แบบต้นไม้อยู่แบบ
น้องสาวดำ
ต้นไม้อยู่ทางกลางเนาะแหนไปก็รอบแต่ก็เห็นแต่ตึกโอ้ยบรรยากาศดี
เออ เนี่ยก็บางที เห็นแต่ตึกเลย
บรรยากาศดีแฮงอีหลี
มีแต่ตึกมีแต่ความสวยงาม
แม่น
นี่แหละบรรยากาศ อยู่ใจกลางของเมืองกรุง แต่ว่ามี รอบไปด้วยธรรมชาตินะในเมืองกรุง หาเบิ่งได้ยากเลยแบบนี้นะ
นักท่องเที่ยวก็หลายเนาะ
หลายบ่ต้องว่าจังซี่โอ้ นี่ๆเบิ่งๆมุมนี่คืองามแท้นี่ ยืนยืนยืน
แม่นว่า <laughs> นี่แฮ่งหลาย
ยืนยืน ยืนยืนยืน สักภาพสักภาพกินเลย หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค มา
มีแค่ดอก
<laughs> ย่านแขบ่
โคตรงามเลย
งามยังวะ
เออมีทุกต้นเนาะต้นไม้
บ่ผิดหวังนะ
มีทุกแบบ
แบบงามๆเลยนะพามาให้
โรใช่เบีย
บรรยากาศนี่หลักล้านแหละนะ บรรยากาศดีเลย
ไข่แมงมุมใยแมงมุม คนกับมันแมงมัน มีหมด
นี่นะทุกคน
หลาย
เออ
ไปจ้า
เบิ่งนี่นะเขาเจ้าก็มาเต็มอยู่นะ
เห็นไหม
เบิ่ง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  นี่ <laughs> หนุ่มเกาหลี <laughs> มักก็ชอบบ่ชอบบ่ ชอบบ่แบบนี้ชอบบ่
เรา
มักบ่
เท่ว่ะเนาะ เขาจะเป็นคนหยัง
ฮะ?
เขาจะเป็นคนหยังคนแบบ
เฮ้ย เขาจะเป็นคนไทยนี่แหละ เขาจะเป็นคนไทย
เขาจะแต่งแล้วเนาะ
หนุ่มเกาหลี
ບໍ່ແມ່ນ.
ບໍ່ແມ່ນ ເຮົາຄືວ່າບໍ່ແມ່ນ.
ເຂົາເຮັດເອົາ.
ບໍ່ ອີຫຍັງກະ ເຂົາຈະຄິດວ່າເຈົ້າເປັນຄົນໃສ? ຄິດວ່າເປັນຄົນໃສ? ແມ່ນບໍ່? ຄິດວ່າເກົາຫຼີຕິ? ບໍ່ແມ່ນເກົາຫຼີຕິ?
ໂອ້ຍ ເຂົາເຮັດໜ້າເຮັດອອກລອກ.
ໂອ້ຍ ໜ້າອອກລອກ ເວົ້າໄປ.
ຢືນມາເບິ່ງຂ້າງຫຼັງ ເບິ່ງນີ້ ມອງດັກປາ.
ມອງດັກປາ. ແລ້ວກໍເລີຍນະ ສາວລາວ.
ກິນໄດ້ນີ້.
ໃສ?
ເນື້ອໝາກ.
ໝາກນີ້
ພວກນະ.
ກິນໄດ້ຕິ? ວ້າຍ ເວົ້າໄປລະບາດ ອ້າຍ
ບໍ່ເຄີຍກິນ. ເດ້ໝາກກັນ.
ເຂົາເອີ້ນກົກຫຍັງ?
ເອີ້ນຫຍັງເກາະ ບ້ານເຮົາເອີ້ນຜັກບວກບໍ່?
ເອີ້ນຫຍັງ?
ໝາກເຫຼືອງໆນະ.
ໂທດຄັບ.
ຂາມປຽດ.
ຂາມເທດ.
ຂາມ
ເທດເຫັນໄໝ?
ຢືນຢູ່ ໄປ
ແຕ່ບໍ່ເຄີຍເອີ້ນມະຂາມເທດດອກ ເອີ້ນມະຂາມເທດ.
ເຢ້ ນີ້ນະທຸກຄົນນະ ບັນຍາກາດເດ້ ຝັ່ງນີ້ອີກ. ເປັນໄງບັນຍາກາດ ປະທັບໃຈບໍ່?
ປະທັບໃຈ.
ນີ້ໆ ມາຢືນຕົງນີ້ ຢືນຕົງນີ້
ຍາວ
ຢືນຕົງນີ້ ຖ້າຈະເອົາ <laughs> ໂອເຄ ໂອ້ ວິວນີ້ງາມດີວະ. ເອ ນີ້ສວຍງາມ.
ຝຣັ່ງເຂົາເຈົ້າຍິ້ມທາງຫຼັງ.
ຮະ?
ເຈົ້າຍິ້ມ ເຫັນເຮົາຖ່າຍ
ຮະ?
ເຫັນເຮົາຖ່າຍຮູບ ເຂົາເຈົ້າຍິ້ມທາງຫຼັງ.
ບໍ່?
ຍິ້ມຫວານຂະໜາດເລີຍ ຜູ້ຍິງຜູ້ຊາຍ
<laughs>
ໜ້າຮັກ.
ເອີ້ນວ່າອີຫຍັງເກາະ?
ອີຫຍັງ?
ບ່ອນເຈົ້າອັນພາໄປເບິ່ງຕຶກຫຼາຍໆນະ.
ໂອ້ ເຂົາເອີ້ນໄອ້ຊ່ອງນົນຊີ ຊ່ອງນົນຊີອັນນັ້ນນະ.
ໄອ້ອັນນີ້ກໍໂຄ້ງອັນນີ້ລະບໍ່?
ເອີ
ແຕ່ຕອນກາງຄືນກໍຊິເປີດໄຟງາມ.
ມັນຊິມີຫ້ອງໄອ້ບ່ອນໃຕ້ດິນອີກເດ້. ເຄີຍຂຶ້ນຍັງລົດໄຟໃຕ້ດິນນະ?
ບໍ່ເຄີຍ.
ບໍ່ເຄີຍເຫັນບໍ່? ມັນມີຖ້ຳເດ້ ເປັນຖ້ຳເດ້.
ເປັນຖ້ຳ.
ເຄີຍເຫັນບໍ່? ລົງໄປເປັນຄ້າຍໆຖ້ຳ ລົງໄປຂ້າງລ່າງ.
ເປັນເມືອງໃຕ້ດິນ ແລ້ວກໍເປັນຫ້າງມີຫຍັງຂາຍຂອງແຊວຄັກ.
ເປັນອີກເມືອງໜຶ່ງອະ.
ໃຕ້ດິນກໍມີຫາ.
ບໍ່ເຊື່ອເດ້ ບໍ່ເຊື່ອ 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 ບໍ່ເຊື່ອ. ເອົາ ດຽວ ດຽວພາໄປເບິ່ງ.
ມີເຊເວັ່ນບໍ່ຢູ່ໃຕ້ດິນ?
ມີ
ມີທຸກຢ່າງ.
ເອີ
ກໍຈັ່ງວ່າເປັນເມືອງເມືອງໜຶ່ງເລີຍ.
ໄດ້ປະ?
ນີ້
ມາ
ก็คือประเด็นคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องการเมือง แต่ว่ามันก็เห็นว่า
ໄດ້ແລ້ວ.
ເອີ ໄດ້ ງາມເດ້ ນີ້.
ໂອ້ ວິວສວຍ ເຮົາຊິຂຶ້ນມາປົກ.
ນີ້ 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 ນຳໄດ້ຕຶກພຸ້ນ.
ว้าว ตัวนี้บ่ปานใดว่ามืด แสงมันสะท้อน แสงสะท้อนครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย บรรยากาศวิวหลักล้าน นี่คือความสวยงามของประเทศไทย ของฝั่งไทยนะทุกคน ป๊าดเด้
บ่เคยเห็นเด้ เพิ่นแนมไปแนมมา อย่ามาพี้ อย่ามาพี้ อย่ามาใกล้กัน
เออ ยังไง อ๋อ
เจ้าออกกำลัง
ฮู้ได้จั่งใดว่าเขาเป็นคนลาว
เบิ่งจากไส
เอ้า เบิ่งแบบ
เออ เบิ่งจาก
แม่นบ่แม่
มีเซนส์บ่
แม่น
นี่นะ สาวลาว อึ้ง
หาคนขนาดเลย
แม่นบ่ยิงได๋ ผมบ่แม่นพม่า
คนลาว
เออ นี่นะ
ฮู้ว่าคนลาวเป็นจั่งใด
เออ
แม่นพม่าบ่
คนลาวนี่แหละ
พม่าสิเบิ่งออกแม่นบ่ เป็นจั่งใดลักษณะ
เขาสิทาแป้ง
เออ โอ้โห
เอ้า เขาบ่ทาแป้ง เว้าง่ายแต่ว่าเขาทาแป้ง บ่เทื่อเขาบัดหา บัดหาย่างมาเหื่อออกกับแป้งก็ลง
เส้นมันสิบอกเลย
อ๋อ
เส้นมันสิบอก
เส้น
โอ้ แสดงว่าฮู้จักคนบ้านของ
มันสิจูนกันได้ ลาวกับลาวมันสิจูนกัน จัก
เนี่ยเห็นท่าทางก็ฮู้เลยว่าเป็นคนลาว
แม่น
นี่เคยมาครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรก
แนมคือนกหัวขวนนี่แหละ
<laughs>
ตื่นเต้นเด้ บ่เคย น้องเพิ่นก็บ่เคยลงใต้ดิน
แม่น น้องเพิ่นบ่เคยลงใต้ดิน
พากันมาขึ้นแท็กไอ้ BTS มา
BTS มาเลย
อ๋อ
เพิ่นก็เลยบ่ฮู้ว่า
เคยขึ้นครั้งแรกบ่ BTS
BTS เพิ่นขึ้นแล้วคนนี้ครั้งหนึ่ง เทื่อหนึ่งบ่
ครั้งที่สองนี่
อันนี้ครั้งที่สองที่มาเนาะ
แต่ว่าใต้ดินบ่ทันเคย
ใต้ดินบ่เคยจักเทื่อ
แล้วคนนี้ก็เคยขึ้น
เออ
BTS
คนนี้แฮงหนักเลย
อย่าไปรู้เลย
บ่ได้เคยไป
คนนี้บ่ได้ไปไส
ในงานกะมื้อหยุดกะนอน
มื้อหยุดก็นอนอย่างเดียว
นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี เป็นโอกาสที่ได้เปิดหูเปิดตา
แม่น
ถ้าจะเฮ็ดงานเบิดมื้อเบิดเว็นก็บ่ได้ออกมาเที่ยวนำเขา
พูดง่ายอยาก
งาน
คันเฮ็ดโอก็เดิกอีก
หยุดงานอาทิตย์ละเทื่อบ่
แม่น
เวลาซักผ้าสิบ่มี
ทุกอาทิตย์เนาะ
แต่ปั่นเอาแล้ว
ปั่นเอาอย่างเดียว อันนี้สาวลาวพี่น้อง สาวสะหวันนะเขต พาเพิ่นมาเปิดหูเปิดตาครั้งแรก
เบิ่ง
อันนี้ก็
คุณน่ะ
<laughs>
นี่ยังรูปหยังนี่
เออ
รูปหยังก่อน
มักทะเลได้นี่
อันนี้ก่อน
ทะเล
ทะเล มักทะเล
ยังมัก
หมายถึงอย่างทะเล
เอาได้ใส่แว่น
อ๋อ
แนมเบิ่งทะเล
มีหอดซ่า ใบซ่า
อันนี้ก็มักสูบเด้ อ้าว บ่แม่น
โอ้ย ว่าไป
หยอก
มีหอด อยากได้มองดักปลาอยู่ข้างหลังนี่ มองดักปลา
เย่มึงมุมเด้ เอาไว้ดักผู้ชาย
นี่ <laughs> บ่ทຳມະດາເດີ້.
โอ้ เป็นเด้
ນີ້ສາວລາວເນາະທຸກຄົນ.
โอเค สำหรับคลิปนี้กะ
เอาบ่ไปนี่
น้องว่าเป็นจังได๋
ไปนี่นะ
ฮะ ไปนี่กะไปลงจุดอยู่ถนนรัชดา ถนนรัชดาภิเษก อโศก บ่ฮู้จัก ก็บ่ฮู้จักดอก เจ้าก็ต้องไปเห็น
ຕ້ອງໄປເຫັນໄດ້ຮູ້.
เอ้า สำหรับคลิปนี้กะขอฝากแหน่ ฝากเจ้า พวกเจ้าทั้งสองคนว่า มาเที่ยวปลอดภัยบ่อยู่เมืองไทย
ปลอดภัย อ้ายใจดีมาก
มีกองหลอนบ่
ເຫັນບໍ່ກອງຫຼອນ?
กองหลอนมีบ่
ຄືບໍ່ເຫັນລະຕອນນີ້.
มีแต่ รปภ. เนาะ
รปภ. ເດ້.
เขาบ่ได้มาถาม บ่ได้มาตรวจสอบเฮาเด้ ย่างเที่ยวสบายสบายเนาะ คันเฮาบ่ทำความเดือดร้อนให้ผู้อื่นนะ อ่ะ ฝากถึงคนลาวเฮาบ่เคยออกมาจากข้างนอกนี่ ได้ออกมาแล้ว มันสิเป็นโลกใบใหม่ไปเลยแม่นบ่ ฝากถึงคนลาวหลายๆคนแหน่ที่มาเฮ็ดงาน อย่าสิทำแต่งานหลาย สิหมกมุ่นงานหลาย ออกมาเปิดหูเปิดตาแหน่เนาะ
แล้วก็ฝากถึงทุกคนเนาะที่มาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะ ก็มีเวลาก็มาเที่ยวแหน่ แบบ
จะ
มื้อหยุดมื้อหยังก็มาเที่ยว
มาเปิดหูเปิดตา
มาเปิดหูเปิดตา มาเห็นหลายๆสิ่งที่บ่เคยเห็น
แล้วก็นำไปบอกคนอยู่บ้านเฮาเนาะ เรื่องมารยาท เรื่องอันนี้ความสวยงามของเมืองไทยเนาะ นั่นเด้ เอ้า ฝาก
มาเที่ยว
โอ้ย คำเดียวน่ะ ก็เว้ายาวๆนะติ
เอ้า ก็ให้มาเที่ยวแล้วเนาะ เฮ็ดแต่งานก็เมื่อยเนาะ ก็มาเที่ยว
เปิดหูเปิดตาเนาะ มาเบิ่งโลกกว้าง
มาเบิ่งธรรมชาติ เมื่อยงานก็มาเบิ่งธรรมชาติ สิได้ผ่อนคลายอารมณ์
เท่ากับโลกใบใหม่เนาะ เฮามาเห็นจังซี่เนาะ
แม่น บ่เคยมาเด้ ก็ตื่นเต้นจักหน่อย
ถ่ายรูปไปฝากพ่อฝากแม่เบิ่งเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ เจอกันใหม่นะครับ สบายดี
ສະບາຍດີສາວ.